โดนลุมแล้วพี่ ไหนบอกคุยได้ไงเล่นทุเรศมากเลยพี่ไอ้ส้นตีนเพื่อนพี่อ่ะเดี๋ยวผมจะกระทืบมันให้พังเลยเดี๋ยวพี่ดู
ใครคุยแล้วกูยังไม่รู้เรื่องเลย
โธ่ โคตรเฮี้ยมันเฮี้ยมากเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวรอดู ขายยา
เรื่องวุ่นวายมากเลยเหรอ
ตอนเรื่องขายยา
แป๊บเดียว
วุ่นวายดิพี่วุ่นวายแบบ
ผมก็ไม่
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ดีก็แบบ
ทำหมดแล้วว่ะ
ตอนแรกก็ยังไม่วุ่น
ที่ผ่านมา
เนี่ยขายขายขายรถดีสวัสดีครับพี่พี่ตีเลขอะไร
ก็ยังไม่วุ่นวาย
รถเอารถพี่เอารถไป
แต่แบบ
เออเจ็ดสอง
พอ พอพอน้องๆเราบอกว่าแบบมันมีคนส่งของให้มันเราก็เริ่มเจอญาติมันอะไรเงี้ย
เรื่องอะไร
ไปไล่แทงญาติมัน
ครับพี่
เจ็ดสอง
อ่าฮะแล้วไงต่อ
พอเราพอเราไปไล่แทงญาติมันหน้าคุกใช่ป่ะแล้วเราก็ไปปล้นของหมดตัวเลยแล้วทีนี้มันก็ไปหน้าเวที แล้วเขาก็เรียกผมไปทีมงานอ่ะ
แจ้งใบเหรอ
ใช่
แจ้งใบเหรอ
ใช่ใช่คือแบบคือ
แล้วมึงโดนใบปะ
คือคือบอกว่าอารมณ์ก็คือไปไปไปคุยแอดมินให้ให้ให้เอาของคืนนะพี่ แต่ว่าแบบผมไม่ได้คืนไงเพราะว่าผมให้เหตุผลไปว่า ในเมื่อคุณใช้นามสกุลเดียวเขาอ่ะผมไม่รู้หรอกนะว่าเบื้องตื้นลึกหนาบางคุณอ่ะมันจะไปให้ของหรือจะไม่ให้กันอ่ะผมไม่ได้ไปรับทราบหรือไม่ได้ไปอยู่ในแก๊งเดียวคุณด้วยผมก็เลยต้องทำไปก่อนเพราะว่าผมไม่รู้
อ่าฮะ
อีกอย่างหนึ่งที่คุณโดนก็คือคุณไม่ตอบนิ่งแล้วคุณก็วิ่งหนีแล้วคุณก็มายืนอ้างกับพระเจ้าว่าแบบเออหนูบอกแล้วเขาหนูจะโชว์บัตรตอนหนูสลบ
อ่า
แล้วผมก็บอกว่าคุณบอกตอนไหนถ้าคุณจะบอกคุณถ้าคุณมีเจตนาที่จะบอกมันคุณควรจะบอกตั้งแต่คุณมีชีวิตแล้วตั้งแต่ผมยังไม่แทงคุณแล้ว
แล้วเราไปรู้ได้ไงว่าเขาว่าเขาเป็นญาติเราอ่ะไอ้เขาเป็นญาติฝั่งนู้น
ติดคุกไงพี่นามสกุล
อ๋อนามสกุลเออนามสกุลแม่งใช้โคตรเยอะอะ
ใช่พี่แล้วทีเนี้ยคือพอเสร็จใช่ป่ะก็มีไอ้แฟนมันก็โดนปล้นด้วยแฟนผู้หญิงอ่ะเป็นทำตัวพระเอกเลยพี่ตอนแรกอ่ะไม่พูดเลยนะมาแบบเงียบๆอ่ะมาแบบเงียบๆเลย
อ่า
พอไปหน้าเวทีมีปากเสียง เริ่มมีเสียงแบบพูดมาว่าเอ้ยแล้วอย่างงี้มันทำได้เหรอครับก็ผมไม่ได้กรีฟของให้อ่ะ อะไรเงี้ยมันพูดอะไรเชิงเชิงประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วทีนี้มันก็ถามขึ้นมาว่าเอาแล้วถ้าอย่างเงี้ยนามสกุลเดียวกันอ่ะ ก็ช่วยกันได้ทุกเรื่องเลยป่ะครับ ผมก็บอกว่าได้หมดเลยไม่ว่าจะกรีฟของหรือว่าจะช่วยเหลือหรือจะไปออกตู้แล้วไปช่วยไปเยี่ยอะไรมันทำได้หมดยกเว้น ยกเว้นคนที่ไม่ใช่นามสกุลที่ห้ามทำนะเฉพาะคนที่เป็นนามสกุลเท่านั้นที่ทำได้ มันก็เลยบอก อ้าวไม่เป็นไรครับผมนามสกุลเดียวกันทั้งแก๊ง อีกแก๊งหนึ่งนะ
อันนี้แก๊งใหม่ไม่ใช่สุดแดง
ไม่ใช่
ชื่อโอนิบาคุครับแก๊งนี้
แต่ เต็มสล็อตปะ
เต็ม
โอ้โห พี่ แน่น
คาสมะเต็มสล็อต
ผมบอกเลยว่าแน่นมันมีสองนามสกุลพี่ในแก๊งนั้นอะ
แต่แต่ไอ้นามสกุลคาซามะ
หนึ่งสองเจ็ด
มีประมาณห้าสิบคน
แค่เฮียนั่นก็ห้าสิบแล้วนะพี่แล้วไอ้เฮียอีกนามสกุลหนึ่งอะอีกยี่สิบ
ดิเฟนเดอร์เฮียอะไร
อีกยี่สิบอะที่แบบเอาแบบตีตีเบ็ดเบ็ดก็ประมาณยี่สิบอะพี่
โอ้
นั่นแหละฮะ
อันนี้คือเรายังไม่รู้จำนวนที่แน่ชัดของอีกนามสกุลหนึ่งไงเพราะไม่รู้จักไง
แล้วคือสรุปเขาว่ามาตีเราเหรอหรือว่าไง
แล้วทีเนี้ยมัน มันอ่ะเออมัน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 ผมมาไปเจอมันหน้าเวทีด้วยผมลืมบอกผมไปเจอไอ้เหี้ยหัวหัวเหลืองอะหน้าเวทีแล้วมันบอกว่าเออผมจะเลือกมามาบอกว่าผมไม่ได้มีข้อข้องเกี่ยวอะไรกับพวกอีกอีกพวกเลยนะครับเขาเป็นแค่คนที่ใช้นามสกุลเดียวผมครับ
ฮะ
เรายังไม่ได้สงสัย
คือมันไปประมาณว่ามันพยายามพูดให้เราคิดว่าแบบมันไม่
มันอ่ะมันคุยผมเลยนะมันเดิน
แค่นามสกุลเดียวกันเฉย
มันเดินเข้ามาชิดผมแล้วพูดเลยพี่อยู่ที่ผมไม่ได้ถามมันเลยผมเดินมาหาไอ้บินไงแล้วมันเจอผมพอดีผมก็เลยมันก็เลยเดินมาหาผมแล้วมันก็แบบพูดเลย
อ๋อมันรู้ได้ไงวะ
ก็ผมไปแทงมั้งแล้วมันไม่รู้พี่ไม่รู้ได้ไง
คงไปฟ้องกันแหละคงไปฟ้องกันแหละ
คงน่าจะไปไปคงคุยคุยกันแหละว่านามสกุลเดียวกันใช่ใช่
น่า ส่งข้อความ อ่าอ่าน่าส่งข้อความ
แล้ว แล้วทีเนี้ยคือไอ้พอคุยเรื่องไอ้เหี้ยสูทแดงเสร็จใช่ป่ะพอออกมาปุ๊บเอ่อเอ้ยผมผมเล่าข้าม
หมดแล้วยาวหมดแล้ว
เหมือนพอหลังจากเคลียร์หน้าเวทีอะไรเสร็จใช่ป่ะพอพอมันพูดประโยคนั้นว่าแบบเออไม่เป็นไรครับผมนามสกุลเดียวกันทั้งแก๊งผมก็เดินออกมาเลยแล้วผมก็ไม่ได้คุยอะไรต่อ ผมก็รู้แล้วมันคิดอะไรกันอยู่
อ่า
แล้วทีนี้พี่พี่จำคำที่ไอ้เหี้ยสูทแดงบอกไว้นะไอ้เหี้ยหัวเหลืองอะพี่จำไว้นะ
แล้วไงต่อ อืม
อ่ะแล้วที่ผมออกมาหน้าเวทีใช่ไหมไอ้สูทแดงดักรออยู่หน้าเวทีไอ้เหี้ยไอ้แก๊งอีกแก๊งหนึ่งอะขับออกมา
อ่า อืม
ไปเข้าเข้าเข้าขวาเข้าไปชิดกับพวกไอโอนี้
อืม
ก็คือไปอยู่พวกเดียวกันเลย แบบ auto อะแล้วก็มารุมบัมพวกผมเลยแล้วก็ด่าผมเลย
อ่า เอ้ยโอ้โห
วันนั้นแบบด่าด่าพังเลยพี่ด่าพังแบบพี่เข้าใจคำว่าด่าพังปะแบบด่ากาวตายเลยอะ
พูดไม่ออก
หลังจากนั้นมันก็ไอ้แก๊งเนี้ยที่ไม่ใช่แก๊งสูทแดงมันก็ไปลูบเราหน้าโรงพยาบาลด้วยคือมันแบ่งกันอะฝั่งนึงก็ไปล่าฝั่งนึงก็มาลูบแบบแบบเนี้ยอาติ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
เออนี่มันมันตะโกนบอกผมด้วยคำแรกที่มันตะโกนเจอหน้าผมเนี่ยตอนหลังจากออกจากเวทีอะบอกว่านี่ไงไอสัตว์มึงอยากเล่นไม่เหรอสองหนึ่งมึงอยากโดนไม่เหรอไอสัตว์มึงอยากโดนมากไม่ใช่เหรอมันพูดอย่างเงี้ย
อุ้ยพูดงี้เลยเหรอ
เออที่ผมโดนอะ
โอ้ไอ้เหี้ยแรงเกิน
แล้วพี่รู้ป่ะไอ้ดอกที่เราเล่นที่ผ่านมา
อืม
พวกมันหมดเลยสามลูก
อ่า สามลูกเลยเหรอ
มีพวกมันหมดเลยพี่
ก็คือไอ้ บี ที ที่มันได้สองลูกใช่ไหมปกติอาติและอีกลูกหนึ่งที่มันเป็น ซี บี ไอ อ่ะก็คือ Civilian ใช่ไหมมันมันคือแก๊งที่ยังไม่ได้บัตรก็คือแก๊งเอลนิบาคูเนี่ยที่ยังไม่ได้บัตรจำหน้าจำตาได้หมดเลยก็คือ
มีพวกมัน
เดียวกันนี่แหละ
ทุกลูกพี่
ก็คือเราเราไป airdrop เราเรา warp ไปดูแล้วใช่ปะว่าทุกลูก
พี่ตีพี่เคยเห็น ซี วี ไอ ได้ AirDrop ไหม
ไม่นะ
ซี วี ไอ
นั่นน่ะ
ปกติจะได้นะ
เหรอ
ซี วี ไอ
ครับอาจารย์
ช่วงแรกอาจจะได้ใช่ป่ะ
ประชาชนไม่เหรอเออใช่
นั่นแหละคือแก๊งอีกแก๊งหนึ่งของโอนิ
เจ้าป่ะครับ มันขวดเดียวไม่ออกเลยอาจารย์
แต่เขาไม่ได้ขึ้นแก๊งเหรอหรือว่าไง
เขา
เหลือขวดเดียว
เขาสูตรมีปัญหาพี่เขาสูตรมีปัญหา
ใช่ใช่
เอาให้อาจารย์
โอ้
ขายไม่ออก
ไอไอพวกที่เราไปเจอก่อนนั้นปะวะไอพวกที่แบบไม่ได้ใส่ชุดอะ
ใช่ตัวถอดเสื้อ
ประมาณนั้นแหละ
ที่อาวุธที่คอนเยอะๆอะพี่มีกลุ่มเดียวมีกลุ่มเดียวที่คอนเยอะ
เออที่แบบคนแน่นๆเลยอะตอนที่เราไปเจอพวกสุดม่วงใช่ปะ
ๆอ่า
ที่สุดแดงสุดม่วงแล้วก็ไม่ไม่พูดไม่ได้ใส่เสื้อ
อ่ะที่ไม่ได้ใส่อ่ะใช่กลุ่มที่ไม่ได้ใส่อ่ะใช่
เออ
มีปืนสองกระบอกพี่ฉลามมีมันหกเจ็ดอันตอนนี้ของมัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืน
ใช่
ใช่มันตีปืนกันแล้ว
เอาดี
พี่ว่ามันขึ้นไวปะ
ๆโอ้
ปืนสองกระบอกพี่สองกระบอกนะ
ไอไอตัวมีปืนก็มีปากด้วยนะ
ใช่
ไอตัวมีปืนมีปากด้วย
ปืนปาก แล้วก็อาวุธฉลามมาเพิ่มมาวันวันละวันละสองอันอะวันละประมาณสองอันที่ผมเจอมาสองวันที่ผ่านมานะ
โอ้ ความเงียบจัด
แล้ว
เหี้ยของจริง
ผมผมก็แบบมานั่งวิเคราะห์ดู ผมก็คิดว่าไอ้เรื่อง airdrop เนี่ยแม่งน่าจะมีแม่งทุกลูกเลยเว้ยที่ผมคิดไว้อะ
เออ
มีมีมีวันนี้
เพราะว่าไม่ไม่งั้นไม่ได้
วันนี้ตอนวันนี้ตอนโพยามคนมันพูดกัน
หรอ
ประชาชนนินทามันอะ
ประชาชนนินทามัน
มันพูดว่าอะไรอาจารย์
ประมาณว่าตอนแรกอะเขาช่วยกันตีแก๊งไอ้แก๊งบีทีประชาชนแก๊ง
อ่า
ประชาชนพูดกัน ตอนไปโพยาเมื่อเช้า
พูดว่าอะไรอาจารย์เขาพูดกันว่าอะไรวะมาดิ
ประมาณว่า airdrop อะช่วงแรกอะเขาว่าเล่นช่วยกันบีทีกับแก๊งประชาชน
หรอ
เคยเยี่ยแก๊งโอนี้แหละที่ยังไม่ได้
อ๋อคือจะดันให้แก๊งหนึ่งก่อนใช่ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่แปลกใจว่าทำไมที่ชุบมันเยอะ
พี่พี่จำคำที่มันพูดผมหน้าเวทีได้ปะอ่ะ
เออ
พอมาเมื่อวาน มันมัน
วันนี้เลยสดๆร้อน
ไม่ไม่ไอเรื่องเมื่อวานเมื่อวาน ผมไปเจอตัวเก็บชุดเสื้อผ้ามัน ประมาณสองร้อยชุดขึ้นนะพี่มาร้อยขึ้นอ่ะ ชิ้นนะพี่ต่อชิ้นนะเป็นชิ้นนะพี่สองร้อยชิ้น
เก็บไว้ในไหนอะ
ในตัวมันคนเดียวอะ
ไว้ในตัว
ใช่ในตัวมันคนเดียวอ่ะมันร้อยชิ้นอะ
อ่า
ต่ำๆประมาณร้อยปะไอ้มาดีที่เราปล้นมาจานใช่ปะ
ตัวฟาร์มเหรอ
ๆเยอะเยอะ
ประมาณร้อยประมาณร้อยหนึ่งอะ
รวมบ้านมันรวมฝากไว้ปะ
ใช่ใช่รวมฝากไว้วันแรกที่เราโดนจำได้ป่ะพี่พี่จำได้ป่ะวันแรกที่เราโดนพี่ตี
ตัวรวม ฝาก
เออ
นั่นแหละไอไอของวันแรกอะไปอยู่กับไอ้เฮียอีกแก๊งหนึ่ง
ใช่
เออว่าฝาก
เอาใช่เหรอ
แล้วมันเป็นคนพูดเองว่ามันไม่เคย give เฮียอะไรให้กับไอ้เฮียนั่นเลย
โอ้ตอแหลเกิน
โคตรปากตอแหล
โอ้เหนื่อยเลย
แล้วบีทีบีทีมันมีเอ่อเมื่อวันสองวันที่แล้ว มันมีเรื่องกับสูตรแดงอีกสูตรหนึ่งด้วยที่ไม่ใช่ แซด เอ็ม นะพี่สูตรใหม่ มันมันมาบอกมันมาบอกว่ามันมีปัญหาแต่ว่ามันรอเราจบก่อน
ไม่พูดเดือดเดี๋ยวมันฟัง เดี๋ยวไปหาเรื่องเขาอีก
อืม
ไม่เป็นไร
มันไม่ทำอะไรเขาไม่รู้ว่าผมไม่ได้ถามเรื่อง
รู้รู้ชื่อแก๊งอยู่แก๊งแดงแก๊ง
เนี่ยตอนนี้ผมก็เลยแบบเดี๋ยว
ปวดหัวเลย
เดี๋ยวเร่งเร่งของพวกเราพี่ ตอนนี้ต้องเร่งของพวกเราด่วนๆเลย ก็เลยแบบขายยาลุมขายยา
ใครมีอะไรบ้างแล้วว่าใครมีปลาฉลามเพิ่ม
มาดีได้ฉลามเพิ่มมาคนหนึงไอ้เซิร์ฟกำลังตีอยู่แต่เซิร์ฟไม่มามั้งคนนี้มา
บ้าง
เซิร์ฟตียากมาก
พี่ตีไปตีปะล่ะ
เจ็ดสิบทีแล้วปะ
ไอ้เซิร์ฟก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
จะดันไอ้ของไอ้เซิร์ฟอะมันพอพอพอปะหรือว่ายังไม่พอตอนนี้
ไม่น่าพอพี่
ไม่พอไม่พอ
ของโอ้หลายอย่างเลยอะต้องต้องทำหลายอย่างอะ
เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรามาคุยดิ
ต้องแยกกันฟาร์มปะ
เรียกเรียกเพื่อนเรามาคุยตรงนี้เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ
เสื้อผ้าพี่ก็ไม่มี
ผม
พี่ต้องใส่ชุดสูทอย่างนี้แหละ
มีแต่ มีชุดกังๆอ่ะ
พี่ตีเอาชุดผมไหมพี่
เออไม่ต้อง
มึงเก็บไว้เล่นแหยมภาคสี่เถอะ
ไม่ต้อง
ผมจะไปเต้นเลเก้หน้าเซเว่นอยู่
เเลยแย่มาเนี่ยถูกต้องที่สุดเลย
ประมาณนี้พี่แล้ว
คำต้องการ
คือมันก็
ไม่กูงงว่าแบบ
ผมก็แค่เพิ่งรู้ว่าแบบทำไมมันมันทำอะไรอย่างงี้วะ
ทำไม ไม่ไม่เข้าใจเข้าใจว่าแบบนามสกุลเดียวกันหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นพยายามมาเล่นประชาชนหรือว่าอะไรก็ได้แต่นี่ก็เป็นแก๊งเลยนะเว้ยแล้วตอนเข้ามาทำไมงงมากเลย คือนามสกุลเขาไม่เอะใจกันเลยเหรอ
เออคนสอบอะไม่เอะใจเหรอวะ
เออ ปล่อยให้เข้ามาได้แบบยังไงวะพี่มองว่าเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นนะแก๊งอื่นนะ
ดีดีนะที่เรามาโดนมันก่อนนะพี่
เออพี่ว่าา
มันเป็นคนเปิดผมนะพี่มันเป็นมันเป็นมันเป็นคนเปิดพี่เลยไปพี่อยู่นี่
คนอื่นอาจจะมองอาจจะมองว่าเอ้าเขาก็มีสิทธิ์เล่นก็ทำได้ไม่ผิดกฎใช่ไหมถูกต้องเว้ยแต่พี่มองว่า
มัน
มัน
มันมีข้อกังขาเยอะไป
มันมี มันมีข้อจำกัดของการเล่นแก๊งมาบอกอยู่แล้วอะอันนี้เราอยากเล่นให้มันสนุกอะแก๊งชนแก๊งก็แบบมีแค่ยี่สิบคนจำนวนมาแล้วอะแต่ก็ยังมีคนที่พยายามที่จะแบบข้ามกำแพงนั้นอะข้ามขีดจำกัดของแก๊งไปอะ
แค่แบบแค่ท่อน้ำเลี้ยงประชาชนคนสองคนสามคนมันไม่มีปัญหา
โอ้ยแค่นี้ก็หนักแล้วแค่หนักแค่เออแค่ประชาชนนี่ก็หนักแล้วนะ
ใช่ ใช่มันไม่มีปัญหาหรอก
แล้วคิดดูถ้าเป็นแก๊งให้ของกันได้โอ้โหไอ้เหี้ยมึงคิดดูอีกแก๊งหนึ่งขึ้นเกาะอีกแก๊งหนึ่งขายยาอ่ะโหพี่เมธจะนึกภาพว่าไอ้เหี้ยจะมีจะมีปากฉลามมีกี่คนอะ
ไม่เป็นไรพี่เราเราเราก็เท่าที่ไหวอะพี่เพราะมันไม่มีจุดจบไงตรงเนี้ย
เออมันเราไม่จบอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราเราต้องเราต้อง
มันได้ทำอะไรวะล่ะ
รีบบูท เราต้องรีบบูท
เออเรารีบเราเรารีบทำดีกว่าแล้วเราเน้นอุ้มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพอเดี๋ยวเราขึ้นอาวุธแบบสักเกือบสิบคนอะเดี๋ยวเราแบบได้เลยพี่ชัวร์เลย
เลย
ปิดมันร้อยเลยผมเอ้ยแต่ว่ามันเยอะนี่หว่าต้องต้องอาวุธเยอะกว่านี้ว่ะลืมไปตอนแรก
ไอ้มันเยอะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราอุ้มน่ะนี่แหละต้องเราเราต้องมาโฟกัส
ไอ้ประชาชนในกลุ่มประชาชนมันมีฉลามอันเดียวไอ้เก๋ที่มันมีเรื่องกับผมในคุกอะ
ตัวฝากของนั่นแหละ
เออนั่นแหละพี่
ตอนนั้น
นามสกุลเยอะไป
ตอนนั้นมันก็น่าจะให้ไอ้พวกเกียร์ในหมดเลย
นามสกุลแค่นามสกุลมันคนเดียวแค่ในแก๊งมันสูตรแดงก็เยอะแล้วนะแต่ถ้ามีข้างนอกอีกเยอะเป็นแก๊งขนาดนี้พี่มองว่าไม่โอเคเลยไม่โอเคเลย
มันแอบน่าเกลียดไปเยอะเลยพี่ไม่น้อยอะไม่นิดนึงอะมันเยอะเลย
เออ
ชื่อแล้ว
ถึงว่า
ชื่อมันหลาด้วย
ทำไมรวยจัง
ผมก็คิดว่าเอ้าเฮียมันไปขายยากันเหรอวะผมก็แบบอ๋อไม่ใช่นี่หว่าพอผมมาถามพวกมาดีพวกมาดีบอกว่าเอ้าไม่ใช่พี่เป็นพวกมันอีกกลุ่มนึง
คือผมอะมีรายชื่อทุกคนในแก๊งมันไง ในแก๊ง ไอ บี ที นะผมมีรายชื่อทุกคนเลยรายชื่อที่โดนจับยามันไม่ใช่ชื่อในแก๊งแต่นามสกุลเดียวกัน
ทุกอย่างทำความดีปะ
ไม่ได้
อืม
เรียกอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันบัฟตอนผมตายว่าแบบที่แบบเขามาเจอบ่อยๆบอกว่า
น่า น่าจะเป็น
นามสกุลเดียวกันห้าสิบคนน่ะเขามาพูดเอง
แก๊ง
ถ่ายตรงนี้เลยนะ
แก๊งแก๊งนี้น่าเป็นแก๊งสุดท้ายละที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้ทีหลังน่าจะไม่มี
ใช่ใช่เดี๋ยวมันเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนอื่นที่เขาตั้งใจมาเล่นมันจะเสีย self เอา
ใช่ใช่มาตีกับแม่งไอ้เหี้ยอีกแก๊งหนึ่งโอ้โห support เต็มที่ที่ว่ามองว่ามันไม่แฟร์แก๊งอื่นจะทำก็ทำได้นะแต่เขารู้ไงเขาอยากสนุกแค่นั้นไง
ชัก
ใช่มันมันแค่คือแค่เราเราคิดว่ามันแค่ยี่สิบคนอ่ะคือเราเราคัดคนที่มันแบบมีวุฒิภาวะในการเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วไงพี่
อืม
ตอนแรกเราจะทำด้วยซ้ำพี่แต่ว่าเราไม่ทำ
ใช่เราไม่ทำ
เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย
เพราะพี่ไม่ต้องการเพราะมันไม่สนุก
โกงคนอื่นเกินไปอ่ะ
ไม่สนุก
แล้วเมื่อวานมันอุ้มไปเซิร์ชเข้าเลเบลของพี่แล้วผมไปช่วยกันแม่งแม่งโพสต์ทวิตให้ให้หาประชาชนมาช่วยแล้วผมก็โพสต์ทับมันไปว่าใครไปช่วยมันมึงโดนกูไล่เช็คบิลนะแม่งก็ไม่มีใครไปเลยแม่งก็ตายกันหมดเลยพี่แล้วมันก็โดนปล้นชุดใหญ่แบบเป็นแบบทั้งตัวทุกตัวพี่
ใช่เหรอ
มันเอาสอง
หมดเลยอ่ะ
ไปช่วยกัน
สองแก๊งหมดหมดเลยอ่ะพี่
ก็เอาคือมันเอาสองแก๊งไปกักศพเซิร์กที่เลเบลแล้วกะตีตำรวจสุดท้ายมันนั่นแหละ ก็โดนช่วยได้อยู่ดี
มันโง่
ไม่อยากพูดว่าโง่เผื่อมันฟังอยู่
ไม่อะแม่งที่แอคชิบหายเลย
ทรงตึง
ด่าแม่งไป
หัวเหลือง
ด่าแม่งตรงๆเลยเฮีย
ทรงตึง
ทรงเยอะทรงเยอะ
พูดมาก
ทรงทรงเยอะจริงไอ้เหี้ยหัวเหลืองอะ
วัยรุ่นทรงเยอะ
ทรงคนดีทรงเยอะ
ทรงทรงเยอะจริง
ไอ้เนี่ยอะไรชนะตู่เหรอ
เออทรงแม่งเยอะ
หัวเหลืองอะ
อูนี่นะ
โอ้โห
เรียกมัน
ไม่ปกติผมไม่หมั่นใคร ผมไม่หมั่นใคร
แอคแอคแอค
เนี่ยคนแรกเลยแอคแอคเยอะมากแอคแบบแอคจัดเลยอะ
ทรงมัน
เนี่ยเราคือน้องๆเราตอนนี้มีค้อนแทบแทบจะหมดแล้วพี่
พี่แม่งด่าทุกทีไอ้ตัวนี้
แบบบวกศูนย์นะแทบจะหมดแล้วแทบจะหมดแล้วนะ
อย่าด่าศพอย่าด่าศพ
เอ้ย
จะทำไงดีเนี่ยให้มันไวเนี่ย
เมลอน
ไม่ต้องแบ่งคนไปขึ้นเกาะด้วยเว้ยเพราะว่า airdrop เราไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหม
ได้พี่ถ้าเรามาเนี่ยคือถ้าเรากลับมาเราได้อยู่แล้วพี่ลูกหนึ่งอะได้แน่ๆอยู่แล้ว
ขึ้นเกาะ
เราไม่ได้เพราะคนเราไม่มีพี่
ใช่
คนมันไม่อ่อน อันนี้พูดจริงๆครับ
อาวุธเรามันพอ
คนเราไม่ค่อยอ่อนครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าไปใน airdrop สองแก๊งนั้นถ้ามันอยู่ลูกเดียวกันนี้มันก็ทำได้ดิใช่ปะ
ตอนนี้คือเราเล่นพยายามแบบตัดไม่ให้มันไป airdrop กับตัดไม่ให้มันได้ airdrop มากกว่าครับตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่าเออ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 ใช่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 
โอ้ยเหี้ยแม่งมอง
ที่ชุบเราก็หมดแล้วเราต้องได้สักกล่องหนึ่งอะที่ว่ามาต่อยอด
อันนี้อันนี้กูรู้สึกว่าแบบโอ้โหต้องพยายามอีกเยอะเลยอ่ะ
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
อย่าไปสนใจอย่าไปส่งอย่าซีเรียสมึงมันน้ำลายโอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้ท่าของโคตรเข้ากับชุดเนี่ย
อยากเห็นตอนลุงมาแม่งจะยังแอคอยู่หรือเปล่าเนี่ยเหี้ยนั่นน่ะ
โอ้ยเหี้ยลุงก็น่าจะน่าจะฮะเหมือนกูนี่แหละว่าแบบโอ้เข้ามาได้ไงวะ
เปรียบเป็นโคตรโคตรเอาเปรียบเลยนะเว้ยพี่
ให้ลุงมาต่อท่อทำท่อ
แล้วพี่คิดดูผมตีกับมันมาช่วงที่พี่ไม่อยู่กันอ่ะ
เออ
ผมตีกับมันไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
จู้เลยผมแบบ
ดูสภาพผมดิดูสภาพการแต่งตัวผมดิตอนนี้ต้องเป็นอย่างเงี้ย
ยู่จริงยู่จริง
ไม่เหลืออะไรเลย
ตอนผมต้องแบบเปลี่ยนสี
ไม่พี่พี่ติลุงทำงานวนอยู่พี่ลุงฟาร์มอยู่พี่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่เขารู้เรื่องหมดเลยเขาฟาร์มอยู่พี่ตอนเนี้ยเขาทำงานวนยับเลยอะ
มันตึงๆ
ไม่เงินแดงเพื่อนไม่ใช่ยา
วนวนเข้าเมืองอ่ะ
มึงต้องโดนอะไรบ้างวะแล้วเฮียน้องๆจะมีตังค์แดกปะวะไอ้เหี้ย
ไม่มีพี่ไม่มี
เงินแดงเราเราเรามีประมาณแสนได้เองขาย
ไม่กูก็ไม่มีกูจะบอกว่า
แสนสองประมาณ
แสนนิดๆแสนต้น
มีอยู่ที่ผม
พยายามอยู่
อ่าสองหมื่น สามหมื่นสี่หมื่น
พี่ประมาณ
แสนห้าอ่ะแสนห้า
ไปไหนอ่ะ
ประมาณ
ประมาณสามหมื่นผมประมาณสามหมื่น
ก็หน่วยงานกูก็เหนื่อยแล้วนะแค่แบบเป็นหน่วยงานมาแบบเทาได้ประชาชนมาเทาได้แต่นี่เก่งไอ้เหี้ย
เราต้องเอาไปใช้รับเหล็กแล้วก็
แจ็คชัวร์ใช่ไหมเนี่ย
โอ้พี่
ไปเอาเงินแดงมาไป
แค่ตอนแรกอะผมก็ไม่ชัวร์พี่ตอนแรกผมก็ไม่ชัวร์หรอกแต่พอผมเห็นไอ้เหี้ยคนที่ถือชุดเมื่อวานอะผมชัวร์เลยผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ได้อะไรจาน
หนึ่งสองเจ็ด
ไอตัวถือชุดเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ชุดเราทั้งนั้นในตัวมันอะ
อันนั่นแหละมันไม่ได้ผิดกฎแต่มันไม่แฟร์เฉย
ดีค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวก็มีไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีกฎเข้ามา
ส่งคนดีไอ้หัวแก๊งเหี้ยชิบหาย
ไอ้เหี้ยไปเร่งเร่งอาวุธหน่อยเว้ยไป
อติอ่ะเสียเหลี่ยมมันสองแสนนะไม่น่าให้แม่งเลย
โอ้
สองแสนค่าอะไร
สองแสนนี่นะ
ค่าอะไรวะ
จะรู้ใจคน
ตีเสียเหลี่ยมมัน
ค่าอะไรจ๊ะ
อะไรอ่ะ
ไม่มันโอนมาผิดมันโอนกันมาผิด
ตีจะคืน
ก็ให้กูพินให้กูพินไปคืนไงตอนนั้นยังไม่ตีกับมันเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสองแสน
เป็นไรพี่ตอนนั้นตอนนั้นมันทรงแบบดีจัดเลย
ยังไม่ ยังไม่สันดานมันเลย
เออยังไม่เห็นมา
ทรงแบบผู้ใหญ่จัดอ่ะ
เหมือนเนี่ยเหมือนเอาสองแสนจานอะเหมือนเอาสองแสนจานไปแลกกับสันดานมันอะ
ตรงแบบเหี้ยเลย
ถ้าตีแล้วแบบโอ้โหโอนมันเป็นล้านนี่อย่าหวังว่าจะได้คืนเลย
ตอนแรกคนแบบผู้ใหญ่อ่ะหน้าหน้านี่จัด
คือแค่แค่ตอนแรกที่มันขับออกมาหน้าเวทีแล้วมันมารวมกันผมก็แบบคิดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแม่งยังไงก็ใช่อ่ะ มันเข้าไป auto อ่ะพี่แบบเข้าไปอยู่แบบเนียนเลยไม่คุยกันสักแอะครับเข้าไปแบบจอดนิ่งเลย
อาจจะส่งข้อความส่งจีก็ได้แจ็คใจเย็น อาจจะส่งจีกัน มึงอย่าลืมนามสกุลเดียวกันไม่ใช่เหรอไอ้นี่ไอ้ไอ้นั่นมันเป็นหัวหน้ามันเป็นต้นตระกูลนะ
ไม่ก็มันตอแหลไงพี่ผมก็เลยด่าไงว่าเมื่อวานอ่ะผมด่ามาไอ้เหี้ยมึงแก๊งมึงนี่ตอแหลที่สุดในที่กูเจอมาแล้วไอ้สัตว์
<laughs> ยิ่งกว่าไอ้บอลอีกปะยิ่งกว่าไอ้บอลอีกปะ
โหนี่ตัวเหี้ยเลย
โอ้โห
ไอ้บอลตอแหลมันยังยอมรับไงอาตี๋มันตอแหลแล้วมันยอมรับไง
ไอ้บอลมันกลายเป็นคนดีมาเลยอ่ะ
ใช่เหรอไอ้บอลนี่พื้นเลยอะ
โอ้ยไอ้บอลเป็นคนดีเลยแบบดีเลย
อนุบาล
แล้วแล้วตอนนี้ใครใคร
ถ้าเทียบกับแม่อะ
ใครขึ้นแบบอาวุธบวกห้าแล้วบ้างคอนอะ
พี่พี่ตีปากฉลามไปทั้งหมดยี่สิบสองทีนะถ้าให้เซิร์ฟตีมากกว่าให้มันตีกันเลย
จานพิงค์กับชิโร่เพิ่มขึ้นมาแล้วบวกสองบวกสามอะ
บวกสามใครขึ้นบวกสามตีว่ามีโอลิสามเม็ด
ผมบวกสาม
ไม่ไม่ไม่จานจานเดี๋ยวดันเดี๋ยวเดี๋ยวดันบวกห้าก็อีกคนนึงดีกว่าง่ายกว่าเร็วกว่า
ใช่ใช่ระบบห้าก่อน
อ่านอ่านดิมีสามเม็ดไงโอลิ
ไปเลเวลล่างวะล่ะเอ้ยต้องไปเลเวลบนใช่ปะ
ไป
เงินเขียวอะล่ะ
เลซาย
จะดัน
อ่ะไม่ไม่ไม่มึง
มันน่าจะอยู่วะ
มึงกูมีโจทย์นะ ก็คือวินเทอร์เฟลไปรับญาติมา
อันนี้เราเคยคุยกันแล้วเมื่อวาน
มอนพูดไปแล้วพี่
เราไม่ทำ
มอนพูดไปแล้วว่าสี่ร้อยคน
เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปผลิตลูกแป๊บนึงเชียโบ
พี่พี่พูดจริงหรือเปล่า
เชียร์โบทั้งหลายแหล่เนี่ย
พี่พูดจริงหรือเปล่าพี่
ที่ประเทศหลัก
พูดจริงเฮียอะไรควาย
จริงหรือเปล่าพี่
กูเรียกมาหมดเลย
ยาอ่อนไอ้เฮีย
ประชดเหี้ย
ถามงงโง่ไอ้เฮียเนี่ย
แม็กการปลาปลามาต่อท่อ
ไป ไปไปดันไปดันคอนไป airdrop กี่โมงวะ
ไอ้เหี้ยนี่นี่นี่ส่งท่อจากกรุงเทพไปเชียงรายได้เลยได้คาสมะเนี่ย อันนี้ท่อนี่ทำท่อส่งไปเชียงราย
อันนี้ท่อขนส่งนะเนี่ยอันนี้ท่อขนส่งนะเนี่ยไม่ไม่ท่อลำเลียงนะท่อขนส่ง
แก๊สปะเนี่ย
เพื่อนมีเพชรแดงบ้างมีเพชรแดงเหลือปะ
ไม่มีเลยเพชรแดงอะกูให้จานทิ้งไปหมดละ
ใครใครจะดันนะคอนบอกให้เอ็กซ์อัน
เอาปืนอ่ะโอ้โหถ้าเขามีปืนสองกระบอกไอ้เชี่ย
มันเล่นไม่เป็นพี่มันเล่นไม่เป็น
ผมมองว่าปืนมันไม่มีผลเท่าไหร่ใน
ผม ผมมองว่าปืนมันโง่พี่
ใช่ใช่ปืนมัน
ปืนมันโง่
กระสุนกระสุนมันแพงอยู่ใช่ปะ
โอ้โหอย่างแพง
อยู่ครับยังแพงอยู่
ปืนมันตัวมึนเลยอะพี่
ไม่ได้
โง่จัด
มีผลมากเท่าไหร่
โอเคโอเค
อืมณตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ใน fight เท่าไหร่เลย
ไปดัน
โอเค
มีใครนะบวกสามกี่คนนะสองคนนะ
อ่ะตั้งใจทำงานดีกว่าเนาะ
มี
เอเวสกับ
สี่คนพี่
อาเธอร์
มีใครบวกสามไหมพี่
บวกสาม
พี่
เฮ้ยบวกสามไม่ใช่เหรอใช่ปะ
เอางี้มึงตีเนี่ยเนี่ยมีของสามชุดใช่ป่ะจานให้มันตีคนละทีอะบวกสี่อะใครติดก็โชคดีใครไม่ติดก็
มี
ป่ามีแต่โอลิมีตังซื้อกันแตกเปล่า
โอเค
โอเค
การแต่งพี่
มันจะตีมีตังซื้อเปล่า
มีหกหมื่น
ให้ให้ช่วยได้สองหมื่นเรียกอะไร
มันมันแพงนะ ไม่เราตีค้อนนะแพงนะ
ไม่ได้ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
ดันให้เซิร์ฟให้สุดก่อนไหม
แต่แต่มันก็ต้องทำไงพี่
ให้เซิร์ฟได้ปืนไหมเข้าใจเข้าใจแต่มันแปดหมื่นแล้วมึงจะเอาไหนถ้ามึงมันมาตีมึงมึงเอาจากไหนซื้อยา
มันมันรับเหล็กได้เยอะอยู่นะพี่แปดหมื่นอ่ะ ได้หลายทีนะ
เอาตังค์ไหนซื้อยามึงเหลือสองหมื่น
อืมงั้นงั้น
ไอ้เหี้ย
งั้นคือดันปากฉลามให้ติดไปทีละคนก่อนดีกว่าไหมงั้นอ่ะ
เออ
ได้งั้นก็ได้
ดันค้อนคนที่มีบวกห้ามีปากฉลามก่อนเพราะมันไม่ได้ใช้กันแตก เพราะว่าเพราะว่าเอาพวกมึงไปฟาร์มเอาเงินแค่มาซื้อกันแตกพอที่เหลื
แล้วใครใครที่
support
มึงใครที่บวกศูนย์มึงก็บวกขึ้นมาหน่อยก็ได้ทั้งหนึ่งทั้งสองอะบวกเองอะบวกสามอะขั้น max ของมึงคือบวกสามอะบวกสี่บวกห้าเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกกูแบบหาของมารอ
พี่เดวันเดี๋ยวพี่ช่วยกันแตกอ่ะ
มีปะแบบมีมีของตีขึ้นบวกหนึ่งบวกสามปะ
ตีได้เพื่อน
ไม่ไม่ยากไม่ยาก
เออของกูตีได้
ของมันใช้
มึงมีบัตรดำเหรอ
ตัวกูได้
มึงมีบัตรดำเหรอ
บัตรดำเดี๋ยวรอตีเพื่อนขึ้นบวกสามได้ด้วยตัวเองอะได้
ไอพี่บวกสี่บวกห้าผมแนะนำพี่ต่อยลิงเลยได้เงินด้วยได้โอลีด้วย เงินมัน
เออ
ไม่น่าเกลียดอ่ะ
ผมต่อยลิงกัน
ได้ได้โอลีไว
ทำไมทุกอย่างมันลดแต่กันแตกมันแปดหมื่นวะ
ไม่ได้น่าเกลียด
ไม่เข้าใจเหมือนกันนั่นแหละกูหมดไปห้าแสนเนี่ยกันแตกอ่ะกูอยากจะบอกน้องๆไว้ว่าพี่ไม่อยากให้มันจมเว้ยมีแค่แปดหมื่นไม่พอแน่นอนต่ำๆต้องมีแสนหกอ่ะถึงจะพอ
ต่อยลิง work นะ
ผมต่อยลิงตั้งแต่เจ็ดโมงยันบ่ายอ่ะได้สามทีพี่โอลีอ่ะ
เออพวกมึงไปลุมกันต่อยลิงแป๊บเดียวนะเว้ย
ใช่ใช่เพื่อน
แป๊บเดียวคือมึง boost โอลิกันแบบยับเลยนะเว้ยถ้าช่วงบ่าย
ชัวร์ๆเลยพี่เต็มแปดสิบโลได้เจ็ดสิบเศษอ่ะโอลีอ่ะชัวร์ๆเลย
เออสิบแล้วไปร้านค้ากันเนี่ยไป
ไปไปเล่น
ลืมของในตัวนั้นเงินแดงเงินเขียวเหล็กเพชรแดงอย่าลืมเก็บนะงานร้านค้า
ไปไปไปดึงร้านค้า
เฮ้ยเอาเหล็กเอาเหล็กมาแบ่งกันดิเอาเหล็กในตัวแบ่งกันดิ
ใครใครมีเหล็กบ้างพี่ขอเหล็กอันนึงเลยพี่ขอเหล็ก
เหล็กอยู่ในเลเวลครับมีเก้าร้อยกว่าอัน
เฮ้ยเจ๊มีเหล็กนะ
มีมี
เอามา
เจ๊ขอเหล็กด้วยสามศูนย์
เก็บ
เลขเก้ามาสิบอัน
ไอออนไปโพไปโพยาแล้วก็เอายามาให้พี่เดี๋ยวพี่ขายให้
ยา
ได้เพชรนะครับ
ไม่แต่มีอาหารให้พี่ปะ
เอารถเออ
ไม่มีเลย
พี่ตีปอะไรพี่
อ๋อเดี๋ยวพี่รบกวนต่อยเหล็กให้พี่สี่ชั่วโมงนะน้อง
หาปูน
ผมให้แปดพี่ชาย
เดี๋ยวน้อง
กูไป
ทำไรอะแปดอะพี่ตีมีน้ำส้มแล้วใช่ไหมพี่
มีแล้วมีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเอาโอลิมาพี่สิบอันนะน้องกลับมารอบเนี้ย
เดี๋ยวกูไปต่อยลิงก่อนนะทางนั้น
ไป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 โพยาไปโพยาโพยาโพยาอ้อน
ไปต่อยลิงก่อนไอ้เหี้ย
ไปปล้นร้าน
คันนี้ก่อนเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อนเดี๋ยว
ไปไปไป
มึงไปฟาร์มเลย
พี่ก็เก็บ
ไอ้ยาหมดแล้วไงไปทำยงทำยาให้อะไรจบปูอะไรก็ได้เพื่อน
เออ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 
จะให้อะไร
ยาอาจารย์สามขวดได้แล้ว
ใกล้ก่อน